สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนแซบอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้โอ้โหมาพี่น้อง ก้อยพี่น้องก้อย อืมก้อยเครื่องในรวมพี่น้อง อืม อืมยางเดาเนาะ อืม ชักอะไรพี่น้อง เป็นเดมเนตครับลองมึงพี่น้อง เครื่องในครับ ใส่ครับประกาศทีมพี่น้อง เข้ากันดี ในมีคันแท้หน้าพี่น้องทำนี่หน้า สามสิบกีบ มีตับ มี ไข่หลังครับ อืม ดูเขานี่บ่ครับพี่น้อง อืมเขาเหนื่อย รวมเลยพี่น้อง อืม พี่น้อง อืม อืม เบิ้มกินแซ่บต้องขอโทษไปขออภัยนะครับพี่น้องผู้บ่กินซี้นงัวด้วยครับบ่กินเนื้อด้วยครับ กับผู้บ่กินดิบพี่น้อง โอ้ย ลองเบิ่งครับพี่น้องโอ้โหเนี่ย ในร่วมครับ อืม ผมต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง โอ้สามสิบกีบพี่น้องเนี่ย เครื่องใน ใส่เพียใส่ดีขมๆแล้ว ครับ อืม ได้ผ่านไปพี่น้องเขา หาเนี่ยแซ่บกินกันพี่น้อง หรือว่าไผมึงอยู่ใส่จังหวัดใดพี่น้องเห็นคลิปของเบิ้มกินแซ่บครับ ฝากพี่น้องคอมเมนต์นะครับว่า ในประเทศนอกประเทศเหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเราพี่น้อง อืม ดูบดดูว่ากันนะพี่น้อง เอาซับอิ่มครับ พวกตับพวก อืม อืม สดพี่น้องสด เขาอ่อนมันน้อง นี่ตับมันเต็มบวงเลยครับ อืม รวมดีกว่าน้องแซ่บ ใส่แคนแท่หน้าน้ำ อืม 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 ขนาดพี่น้อง อืม อย่างได้เบิ่งเป็นแซ่บก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องอีกเครื่องหนึงนะครับ ผู้บ่กินดิบผู้บ่กินซีนัวครับ แล้วก็ขอโทษกับกิริยาท่าทางครับในการกินทำว่าสุภาพประการใดครับ มื้อนี้ ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับมื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินไหมครับ มื้อนี้สวัสดีครับ